สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสุขคนสุหมองสุพรรณพ่อพ่อกระสอนน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง ลงไปเอารอบซองนะได้อันนี้ดีบ่แม่รอบซองนะแม่
อืม
อันนี้รอบซองพี่น้องประมาณเช้าสามสิบผู้นแหละ ประมาณเช้าสามสิบผู้พระเจ้าสามสิบปลายผู้พระเจ้าพี่น้องเอ้ยลงไปงมหมองใดนี่กับกับน้องอื่นสองคน
บ่ต้องเอาใส่ทางตีแม่อะไรงมสองคนมาได้ได้กันเดี๋ยวนี้
ตัวมันเคยตายแล้วบ่เอ่ยงงมากเอาใส่ถังแล้วว่า เออแม่ไก่จะบ้าเราไปเห็นอะไรอยู่
โอ้ย เกลือมันเช้ามันก็เห็นไหลกันอยู่
ถ้าแม่เพิ่นกำลังนับหรือว่าแนวใดเพิ่นบ่ได้นับ เพิ่นสิถาฮักเงี่ยงปลาดุกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นับเลย
น้องแทนน่ะนอน
จับตัวมันเป็นออก
ถ้าแม่เพิ่นฮักเงี่ยงปลาดุกพี่น้อง
มึงว่ายังไง
น่ะ มันเห็ดออดออดออดโล
มันเห็ดอ่อนๆออดๆแล้ว ยังสั่นอยู่ยังปวดหมุบๆอยู่ค่ะปวดบ่แห้งหมุบหมุบหมุบ
โอ้ยปวด
เช้าแล้วค่อยนะ
ปวดกับป้ามันแล่นอื่นเอ้ยมันเป็นยังมันคือหมักปวดแทะ
ก็เป็นเขาโหลดอยู่ข้างหลัง
งัวจะหักขวมมาบางเขาขึ้นมา
ปลารุแล้วลายสุดนี่
นับได้ไหมเด็กๆ
โอ้ยสิไปหนับมาเหีย
เนี่ยอะไร
ลูกชายน่ะนอนพี่น้องเอ้ยห้องก็สินอนเว้นห้องก็สินอนเว้น
แล้วก็ขี่ไปใหม่กลุ่มในชีวิไลนะ
มักโมอยู่ในตู้อันนั้นเอาออกมากินเลย
โอ้ย
โอ้ยก็ยังว่าเขาเอาไปกินเลยเด้อ
หน้าแทะมือหาปากหน้าแทะมือจิตใจมันหวาน
สายหมอบ <laughs> สายเป๋อย่ากวนอ่ะเอินอย่ากวนอย่ากวนอืม
นี่น่ะผ้าจะเสีย
นี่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 
เต็มเป็นมีแต่ขาด
สบายดีพี่น้องเดี๋ยวหางัว
พอแล้วพอแล้วอย่ากวนมันให้มันนอน
ว่าเดินมาอยู่ทางไหน
มากูมึงนี่
ให้มันนอน อ่ะเอินนะคงอย่ากวนให้มันตื่น
ตื่นก็หาอีกแล้วหากันรับ
ตื่นก็หายแล้วมันนอนมันบ่นอนบ่อิ่ม
หากันรับนี่
ถ้าเบิ่งถ้าแม่ปั่นพ้นปากกันเนาะพี่น้องว่าสิมีกันจะพูดเนาะพี่น้อง
สองพูดนั่นแหละ
สองพูดนั่นแหละน้องเอิญว่า
เอางมสองคน
เฮ้ยเฮาน่ะทั้งจักทั้งน้อง
อ่า
ทางป่า
เอางม
อะงมก็อย่าโตแล
จักกับ้น้องจักกับน้องคันบ่ลงงมนี่บ่ได้กินเก่าได้แม่
ว
เอาเฮาบ่จูบหมองก็บ่ได้กินคือเก่าหั่นแหละ
บ่จูบออกบ่ลงงมก็บ่ได้กินมึงสิจูบมึงบ้าหาเลยแหละ
อืม
ได้กินอยู่ชั้นจูบน้ำแล้วก็ลงงม
เออ
แต่คือบ่ลงเสีย
เอาหมดลงแล้ว
เอาเอาลง
มีผู้ลงอยู่เนาะพี่น้อง
ค่าน้ำมันได้บัด
การน้ำมันจะตกออกกัน
มา
สิบพันฮะวะ
ให้เจทอดแล้วจ้ะเอาเป็นจาน
อืม
เร็วเฮาบ่มีงอได้เฮานะ
เอา
บ่มีงอกอะ
เอาปลาน่ะไปแลกเอาสิบโตยังวะ
บ่มีงอกกับป้าให้แม่ใหญ่
แล้วค่าน้ำมัน
อืม
เฮาอีพอพูดว่าอ้าไปใส่อีกนิดนึงสู้
สองลิตรสิบพันไม่ต้องเอิด มาหายลิตรนะ เราหายลิตรหนึ่ง
ไปซะ
แล้วเราจะได้
บ่จ่ายบ่แล้วเลย เอาจะนำบ่สู้เขามาเบิ่งคลิปตลอดบ่จ่ายกู
ลิตรเดียวยังพอแล้วนี่
สุกแล้วเขานะ
การจูบน้อง
จะใส่ติ๊บตัวใด
หาปะ
คลิปคลิปของเจ้า
แป๊บเดียว
ติ๊บ
เล่มเล่มนั่นเด้อลูกนะหัวนะ
ยังไหลมากต้อง
มื้อนี้หนึ่งข้าวอีเที่ยงทาแม่พี่น้องเอ้ย
ไลฟ์ได้ได้
บ่ได้
แล้วแรงเลยเนาะ
แล้วแรงเลยแล้ว เต็มติ๊บอยู่อะ
บ่ทันช่วย
เอา
อยากให้มันเต็มติ๊บกลับไปช่วยเอง
เออคันมึงช่วยคันมึงช่วยแล้วบ่เต็ม
เฮ้ยก็งัดเมื่อเด้อของเฮานะ
บอกอะอยากมาบอก
อืม
โจ๊กข่าวต้นน้ำเมียไทยเมียเกลือมา
พระจูปฏิญาตเมื่อให้ยังบัดนี้
ฮะ
จูปฏิญาตเมื่อให้ยัง
เอาให้มันเต็มติ๊บก็คือเก่า
อยู่ว่าสัวคือพ่อมึงค่ะ
เอา
ไอ้แม่เกลือไก่เออมันโจ๊กไปรถทำไมโจ๊กโจ๊กมาข่าวคือกัน
เจดำจะคือว่าแบบนั้นบ่
แม่เป็ดเจ้าเลย
ตายโลด
อืม
เราเบิ่งเราส้มตอนปานพ้นกันเนาะเนาะพี่น้องว่ามันสิมีจักพูดพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นมันคือโตน้อยใช่แม่
เดี๋ยวน้องตอนผู้นแหละน้องแทนนอนตื่นผู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ห้ามลบคน
แม่
จังสิได้กลับบ้าน
จะเชื่ออยู่เป็ดเจ้าบ่มีตับ
มา
ฉันบ่เชื่อแลปาดเบิ่ง
มันก็ตายแต่ว่า
บ่ตายบ่ตาย
เออบ่ตายบ่เชื่อก็ปาดเบิ่ง
อืมอันเจ้าหน่อย FC ว่าน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธคือว่าแบบนั้น อันเป็ดบ้านใดบ่มีตับนะ
หลอกกินเป็ดเจดำ
ตัวนี้ไปเองตัวนี้ได้กินมันตาย
เป็ดทำแม่ร้ายพี่น้องเอ้ยบ่สิขอเป็ดแม่น้ำทำแม่เมื่อเลี้ยงอยู่
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดโต
แม่เจ้าอยากขามันได้เลยแพงอยู่แล้วนะ
อีแม่
ค่าหักแต่
อีแม่โลละ25,000อีแม่เป็ดเป็ดนะ
อืม
ขนาดมันอย่างเลยเตียง
เฮ็ดกูน่ะกูจะไปตู้ละจักโล
บ่ฮอดโล
เฮ็ดบ่ได้เกลือบ่ห้าม
มาแม่หาสิซื้ออะแม่ตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละ
กำลังสิปั่นพ้นกันแหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งยุ่งละให้ล้านนะเด้อหือหือหือกูเอาประคองกันเด้อจับ
อืมยืนน่ะอยากจุกหาแต่ปลาดุกว่าตกกูบ่ฮักเงียงนะแม่เนาะ
ของเยือนให้ปลาขอหลายๆเด้อ
จะโตละเอิน
ที่เหอะ
ตรงนั้นดิ
สามสามถุงเอามาใส่อีก
สาม
ฟันบ่ช้ำกันอีกแล้วอีนายอันนี้ยังลำเอียงอีกเลยตัวใหญ่ของเฮานี่เฮาจื้อไว้หาธงตัวนี้
ตัวใหญ่นะมาให้แม่กู
สี่สี่สี่แล้วแม่
จับ
บ่เอาดอกธงตัวนี้มันตัวน้อย
ทำกันเบิด
จับจับ
แม่ตักตัวน้อยใส่ไหม
โอ้ ยอันผูดต่อนี่กันอะ
ตักตัวน้อยใส่ที่
สามเลยเอิญ
ก็เลยสองพูด
น่าจะได้สามผู้
สามพูด
จักผู้ชูฮะอะแม่นบ่หานะ
อืมทั้งเงินลังสีเกียร์นำบ่
อืม
อ๋อ หาพูดพี่น้องเท้าแม่เท้าแม่พูดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หน่วยคือตัวนี้คือตัวใหญ่เถอะวะน่าตัวใหญ่
น้องเอิญว่าตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ว่าซะ
มาได้บ่มักปากคอ
ใช่ได้นะแม่ร้านบอกตัวนี้
อะจุดก้อนนะจุดก้อนนะเพิ่นกะเอาลงมาให้กินนะเอิญเพิ่นบ่กินปลาคอเด้ อันนี้เพิ่นก็สิเอาลงมาให้ร้านเพิ่นปิ้งอยู่ดอก
คิดยังไงวะตัวนี้ห้องไม่ใหญ่เอาใส่รถเอาให้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มั่งตัวนี้ ตัวนี้ให้ไม่ใหญ่มั่ง
ปาดตัวใหญ่นี่ให้แม่ใหญ่ว่าซะพี่น้อ
บ่ได้บ่ได้ธงนี่เป็นของเฮาโลด
ง
พอ
อันนี้บอกไม่ใหญ่มาให้ค่าน้ำมันเด้อ มันไปเลยเอิญ
สี่พูดแล้วพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่นะให้แม่ใหญ่ว่าซะ
จะพูดละฮะ
สี่
เอาก็คือบ่หาจะเถื่อบ่
เอาอีเมลเฮาสินับอยู่เฮาสิช่วยเขาหาสิบบาท
ปลาดุกนะ
อือเกือบหกสิบผูกประจักษ์บ่
ปลาปลาดุกนะหาหกสิบตัว
หกสิบ
หกสิบบ่
เออตัวใหญ่เนาะเออ
เพื่อก็เลยสี่สิบหอดเอาเลย
สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ตอนนั้น
ตะกี้น่ะสามสิบหก
นับอยู่ใจกว่าสิช่วยชู อีแม่แก้วใส่แล้วกูนับในใจ
ปลาประมาณได้บ่เกือบร้อยผู้พเจ้า
หก เกือบหกสิบเกือบหน่อยหนึ่ง
ปลาเกือบหกสิบผู้พี่น้อง
ทั้งเฮ็ดกินทั้งนี่โอ้ย
มึงน่ะปลาดูปลาตองอะไรเว้นก็กินสี่โตเลย
บ่แล้วเฮ้ยสี่ในไสเมนทอนตากแสนนะมาให้แม่ใหญ่มั่งเฮา
แม่ใหญ่แม่ใหญ่มั่งหมอมานี่คืออยากได้กินลาบแต่ว่า
เฮาบ่ เอาเฮ้ยไปเทใส่บ่รถ
เอาไปลงน้องไปลิก
เอาจูเอามือไปลงนองไว้จะเป็นไงจู
เอายังไง
ก่ออ่าง
ปลานี่
เอาพวงนะมันก็ยืด
ลงน้องนี่แล้วนี่
มันก็ยืดท้องปลาในเออปลาในว่าซั่นปลานิ่นพอแล้ว
ปลาดปลาดุกน่ะหลายกว่าปลาข้อพี่น้องปลาดจริง
ถึงที่ห้านับที่เหยแคมกับบ่เสมอกันแล้วเนาะ
เอามาเอินทงมา
โอ้ย
ๆนับมีการนับอีกพี่น้องเอ้ย
ให้ไม่ให้ไม่ใหญ่ก่อน
หา
อ่า
เออ
หา
เอาลง อ่าสองสี่ห้าแม่นบ่สองสี่ห้าเออ
อืม
ได้ได้
ไม่ใหญ่กูได้ตัวใหญ่เอาสี่เด้อปลาดุกเอาเถอะละสี่
เอาแม่ใหญ่กับแม่กูเนาะ
เอา
กูก็ต้องหาตัวใหญ่แต่ว่าแม่กู
โอ้ยใช้ธงตัวนี้เลย
โย่เฮาก็อยากคือกันได้ตัวใหญ่
บ่
จูเป็นลูก
สองสองสี่ห้ามา เออ
นี
บ่ได้ปั้นพูดนะนี่ทำไมไม่ปั้นพูดสิ้นนะเขาตีตายเลยคะแนนนี่นะ
่
โอ้ยแม่ตัวใหญ่ๆนะอย่าเห็นมันตกตีทงของเฮาได้ตัวนี้นะ
ทำไมไปปั้นพูดสิ้นนะตีกันตายอะไรอันนี้เนี่ยอันนี้พูดแม่กูว่าตักใส่อาศัยอาศัยสู้นะ
มาแม่โอ้ยยศยังพอนหอนหา
เพราะนนอาจจะเอาใหม่
สองยังสามแม่
บื้อ
บ่เอาปลาคอบ่เอาตัวนี้
ไก่กินน้ำกระไรโตเลยบ่จัก
เพชรเอาไปตัวหนึ่งยังสามแม่ยังสามเออ
บ้านน้องมันก็ได้ตัวใหญ่วะ
โอ้ย ตัวใหญ่นี่ใช้ตัวน้อยๆหนึ่งเออเอาอีกทงนี้ไปนี่เอาไทยทงเฮาก่อนก็ได้แม่
อ่าบัดพูดกูได้สนะ
เอาพูดจากปะจ๊ะเอาหอยแม่มันคือตัวใหญ่แท้นี่แต่ตัวเคี้ยวๆใหญ่ๆเอามามามา
เด็กโตนับดูเอิ้น
ใส่เบิ่งสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดโต
แม่งค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดใส่สามอย่าเอานะปลาเค็งนะสิบเอ็ดโตปลาตุก
เอาให้ห้าวนะปลาเข็ง
มาใส่เอาบอลเบิ่งน้ำไม้แม่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดเออสิบสองแม่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองโตหยุดเอาใส่ของเขาก่อนสามโตห่วยของแม่ใหญ่มันขึ้นนักจะมาใส่ไปได้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่บ่แม่เนาะ
เอิน
ของแม่ใหญ่นี่เออสามตัวพ่อแม่ใหญ่
เอิน เอิน
เอาใส่ของเขาบัดนี้
เอิน
อืม
เมื่อไรเหตุลืม เอาไม่ใหญ่ของเจ้าทงนี่
อืมสามของเฮาของเฮาบัดนี้แม่เบิ่งเบิ่ง
อืมน่าคือหลายแท้
โอ้ย ตัวน้อย เออ ใส่อีก
หัว
หัวบดเอาใส่ใส่สิหัวสี่สี่ผู้บัดนี้เอาหัวเอาบ่เอาก็ได้แม่ตัวนี้เอาสิเอาตัวนี้ สาม
อีลุงกับบักต้นก็มากินหลายคน
ใส่ตัวนี้
เอามาจะทงได้ใจทงบ่ใจเอามา
นี่ธงนี่ธง
ยังสองทงนี่แล้วพันใส่นั่น
หัว
เออกับตรงนี้
บื้ยเถื่อเพิ่นน่ะเลือกห้าแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ช่องทงนี่ใส่แล้วเอาจีบใส่ขู่เลยโอ้ใส่ตัวนี้เบอร์ตักเถิดหัว
เอาอันตัวใหญ่แถมบักแทนก่อนมาดู
จากจากตัวใดเด้อห้องถือคงบักแทนกับห้องเอาห้องเฮาก่อน
หัวคือใช้แล้วแต่ทงมึงน่ะ
เอาก็ใช่น้ำกันพร้อมกัน
หัวของมึงได้หลายกว่าหมู่ได้นี่นะ
บ้าบ่มีก็ซ้ำกันแล้วมาใส่อีกวะนี่นี่ก็มาใส่อีกวะนี่
ของอ่ะอื่นน่ะหลายกว่าหมู่แล้วของอ่ะอื่นนะ
นับใส่กันโลดถ้าเบิ่งยังห้องไม่ใหญ่มั่งใส่อยู่ห้องไม่ใหญ่นี่
โพดอันนี้ของแม่ใหญ่เฮ็ดอึ้งลืออยู่
อืม
อ๋อของมึง
ก็แม่นพูดสิ้นก็พูดละพันหาโห
พอละมัดค่ะ
ปาดของไม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาคอมีแต่ตัวซ้ำแขน
อันนี้นะเจ๊สายเอ้ยให้ค่าน้ำมันสาวพันเด้อนี่เด้อ
มาแม่
เพื่อสิว่าสิน้อยแท้
สิบครบห้องไฟนี่นะ
หาโตสิพันได้สบายจ้ะ
หาดไว้ให้เขาเลือกอีลุงกับแม่บักแคน
หาเอาธงนะ
ยังของเฮาแม่ อย่าเพิ่ม อย่าลวดลาย
อาจะให้จะให้บักห้ามกูตัวนี้
เอาอื้อบักแคนได้ลายก็มู่ตื่นแม่
นี่ของเฮาเด้อทุงนี่ซ่อนทุงไว้
เอาเอาไปห้องเฮาบัดนี้เอามา
ได้ลายเต๋อพี่น้องเอ้ย
ห้องเฮาสองโตลูก
สมปลาดุกปักอยู่
ใช้ขาจักเข้าบ้านนี่
หัวอันเด้นี่กระถางนี่
เอาขาจักด้วยบ้านนี่
เก็บให้มันในแม่ตัวตายนะจะซ้ำตัวขาจากมันนะมานับใส่กันวันนี้คันตัวได้ลื่นแล้วค่อยเอาคันของเจ้าลื่นแล้วค่อยเอา
อืมของเจ้าลื่น
อันนี้
ของเจ้าลื่น
ตรงนี้ห้องไผ่
เอาอีตุกหลัง
ของเจ้าที่เคยทงหน่อยๆนะ
ตรงนี้ ตรงนี้ห้องแม่ใหญ่มั่ง
ไปแล้ว
เออจะเอาปลาคิดกับตัวอามานะแม่เสียหายตัวนี้
อืมปลาเค็งบริการ
ก็คอนี่นับตู้ใส่กัน
อ่ามาหนึ่ง
ป่านแล้วไม่อยากขวาคอ
อันนี้ให้บังคับกูเด้อ
ของไผอันนี้นะ
เอาบักคำจือเอาเว้ย
บ่
ของเฮาได้แล้วแม่ตัวหนึ่ง
ของเฮาบ่นี่นะ
เฮาได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม
เออสองสองใส่ของเขาอันนี้
อ๋อ
เอ้ย
พอแล้วเอิญมึงนะ
ฮะ
พอแล้วมึงนะ
เอามันบ่ทันระเบิดปลารถแล้วบ่ทันปั่น <laughs> เฮ้ยเจะเสียอยู่ปั่นรถแล้วฮะบ่อะไรปลาให้เขาสามารถใส่ให้อีกแม่ก่อน
ว่าอยากปลาคอแต่เอาปลาคอเงือดต้นนี่แหละ
อ๋อ